สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำขนมวงหรือว่าโดนัทสัญชาติไทยทำง่ายอร่อยมาก พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุก2ผลนะคะนำมาบดให้ละเอียดค่ะ ใครจะใช้เป็นกล้วยหอมก็ได้นะคะ กล้วยสุกจะทำให้ขนมวงของเรามีความหนึบหนับนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ เสร็จแล้วเราจะเติมแป้งลงไปนะคะ โดยวันนี้ปุ้ยใช้เป็นแป้งข้าวเหนียว 400 กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า 50 กรัมนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นผสมให้เข้ากัน พอผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไป 100 กรัมค่ะ น้ำตาลมะพร้าวจะมีความหอมกว่าน้ำตาลทรายนะคะ แต่ถ้าใครหาน้ำตาลมะพร้าวไม่ได้จริงๆ สามารถที่จะใช้น้ำตาลทรายแทนได้ค่ะ เราจะผสมให้แป้งน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็กล้วยเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยกะทิ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นกะทิขวดนะคะ 250 กรัมค่ะ ใครจะใช้เป็นนมสดก็ได้นะคะ จากนั้นผสมให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะนวดแป้งไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งของเราเนี่ยจะเข้ากันค่ะ น้ำตาลมะพร้าวละลายหมด แล้วก็แป้งมีเนื้อเนียนนะคะ นี่ค่ะ พอนวดไปสักพักนึงนะคะ แป้งของเรามีเนื้อเนียนแบบนี้แล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งให้แป้งเซ็ตตัว 20 นาทีนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งครบ 20 นาทีนะคะ แป้งของเราก็เซ็ตตัวดีแล้ว ก็นำมาขึ้นรูปให้เป็นรูปโดนัทเลยนะคะ หรือว่ารูปขนมวงของเรานะคะ นำงาขาวกับงาดำมาผสมกันค่ะ จากนั้นก็นำมาวางบนเขียงนะคะ แล้วก็นำแป้งของเรานะคะ มาคลึงบนงาค่ะ เขาจะได้ทั่วนะคะ จากนั้นก็ทำให้เป็นรูปโดนัทค่ะ ในส่วนของงาขาวกับงาดำ ปุ้ยไม่ได้นำไปคั่วก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปทอด เขาก็จะสุกพร้อมกับแป้งของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งน้ำมันแล้วก็ทอดกันเลยค่ะ โดยที่ปุ้ยจะทอดด้วยไฟกลางนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดนะคะ แล้วก็เบาลงเหลือไฟกลางค่ะ จากนั้นเราก็ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าโดนัทของเราจะสุกค่ะ พอแป้งด้านล่างสุกดีแล้วเราก็พลิกกลับด้านบนลงไปค่ะ เพื่อที่ให้โดนัทจะได้สุกเสมอกันทั้งสองข้างนะคะ ไฟของปุ้ยไม่เท่ากันนะคะ จะแรงไปด้านหนึ่งนะคะ สังเกตว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะมีสีที่เข้มกว่านะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะขยับมาไว้อีกด้านหนึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ พอเราทอดจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักไปพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ทานร้อนๆกรอบอร่อยมากเลยนะคะ หลังจากที่เราทอดแป้งจนหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของน้ำตาลเคลือบหน้าขนมวงกันค่ะ ใช้น้ำตาลมะพร้าว 150 กรัม ตามด้วยน้ำเปล่า 50 กรัมนะคะ เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะเดือดเป็นฟองใหญ่แบบนี้ค่ะ พอได้ที่แล้วเราปิดแก๊สนะคะ แล้วก็พักไว้ให้น้ำตาลของเราเนี่ยอุ่นๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำขนมวงที่เราทอดไว้นะคะ จุ่มลงไปในน้ำตาลแบบนี้ค่ะ ระวังร้อนนะคะ ให้รอแบบอุ่นๆค่ะ พอเราจุ่มจนครบแล้วนะคะ เราก็จะพักเขาไว้ให้เซตตัวค่ะ พอน้ำตาลเขาเซตตัวนะคะ เขาก็จะแข็งขึ้นอีกนิดนึงนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบทานน้ำตาลแบบกรอบๆนะคะ ก็ให้เคี่ยวนานๆนะคะ แต่อย่าให้ถึงกับไหม้ค่ะ เพราะว่าถ้าไหม้แล้วเดี๋ยวจะขมไม่อร่อยนะคะ เสร็จแล้วก็พร้อมหม่ำได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม วันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ